ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีเข้าสู่ต้อนรับ บ้านสวนพระรวยครับผมนี่ แอดกาจะมาอยู่บ้านตาสปอร์ตกันนะฮะ ว่ามื้อนี้ตาสปอร์ตได้ตัวใดกันนะงวดที่แล้ว กะขอโทษขออภัยหลายมันหลุดไปนะครับผม ซึ่งเลขที่แล้วหัน กับเพิ่นก็ได้ส่งมาจาก ทั้งปูเตาเฮาบัดนี้ อ่ะก็ได้หลุดไปนะฮะทั้งไปจีนบุรีวันนี้เพิ่นได้ตัวใดนั่นขอติดตามกันมากครับผม ครับผม โอ้ครับสวัสดีครับตาครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดี ครับ
โอ้อยู่บ้านมาหาหยดข้อซองหยดข้อซองละวันบ่อยู่บ้าน
ครับว่าผมนอนอยู่เปรผมผมหนาวอยู่เปหางรถไถ
โอ้โอ้มื้อนี้หนาวบ่ตา
หนาวสองมือแล้วผมจะเป็นหนาวอยู่
เป็นไข้บ่ฮึบ่สบายหิ่ง
บ่บ่ได้เป็นหยัง
บ่
มันตั้งคนจอยตั้งหนาวซื่อๆ
โอ้ <laughs> คนจอยต้องสีหนาวหน่อยติ
บ่ได้เป็นหยัง ครับว่าจะไปน้ำพ่อใหญ่งานศพเรา ขึ้นไปขึ้นมาว่ากูไปแล้วเว้ยหมองสันว่าจังได๋เป็นไงก็เอาแต่สิว่าเราบ่กล้าไป
โอ้ที่ที่แรกว่าสิมาหากันไปอยู่หั่นบ่
ว่าว่าสิไปสามรอบแล้วแล้วผมก็เลยไป
ครับ
เปลี่ยนคำไปที่ไปซื้อยาสูบ อ่านาหังบ่ไปหมดแล้วเออบ่ไปบ่หยังบ่ ซ้อมงวนบ่บ่นา
ครับผม
เพิ่นก็เลยจังว่ามีผู้ซ้อมงวนเพิ่น
วันนี้
ผู้ซ้อม
ตาเลขปู่ตาทั้งป่าจีนบ่ได้ส่งมาที่ตา
บ่มีครับบ่มีเงียบเลยถ้าถ้ามีมีแล้ว
เงียบเลยว่าติ โอ้เอาเลขของตาก็ได้บัดนี้เลขของตามา
ที่ตี
ตาฝันฝันดี
อันนี้
ฝันได้ติตาหรือจังได๋เลขคำนวณตา
บ่ อ่าผมเขียนไปเห็นมันอยู่เสา ฝันตองไว้เลยนะ
ฝันตองว่าได้หมดตาบัดนี้
ครับผมเขียนไปเห็นมัน
ห้าเจ็ดแปดดีบ่
ครับบ้านผมไปหาซื้อผมบนหกร้อยเขาว่า เลขดังตัวตาว่าสัน
โอ
เจ้าฝันหรือ้ว่าสัน
ท่วมเลขดังให้เจ้าอีก
มันท่วมอีกก็ยังว่าเขาสิจ่ายผมเครื่องเดียวผมซื้อเมื่อวานนี่เครื่องเดียวกูก็เอาว่าสันเดียว
งวด งวดก่อนนั่นที่ตาบอกก็ก็ท่วมเลขดังคือกันเนาะตาเนาะ
เลขหลังคือกันมันผู้เขาได้ไกลอยู่ซุ้มเขาอันซื้อลอตเตอรี่
<laughs> ครับผม
เขาก็ได้อยู่
อืมผู้เขาได้เขาก็ได้เนาะตาเนาะ
อืมบ่ได้บ่ได้หีแม่มันจะบ่ทันได้
<laughs>
โอ้ยหลวงสิ้นบ่ว่าซั่น
ครับเออ
หาซื้อเมื่อวานก็บ่ได้ เขาบ่ให้ ไปหาลอตเตอรี่ว่าเขาบ่แล้วไปได้
ครับผม
ขันเมียมาให้ส่งเด้อลุงจึงบัวบ่ซั่นดอกเราเคยมาขายให้
อืม ครับผม
มันผมซื้อเนาะ
ลอตเตอรี่ที่
หรือผมไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้วัน
ครับผมได้บ้านตา
บ่ได้
บ่ได้จักกูเลย
บ่ได้จักใบจะเห็น
ครับผมอืมเนาะจะได้เนาะ ห้าเจ็ดแปดที่ตา
เขาว่าเขาไปเบิดแล้วว่าซั่นซุมนี้
อ่า
มันมีแต่เจ็ดเจ็ดบ่แม่มแล้ว ยังเรียกบ่มักบ่ซั่นเนี่ย
โอ้ไม่แต่เจ็ดเจ็ด
อยู่น้ำเขา
เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดสิบ่มาเป่าสิบ่ตา
ก็บ่รู้จักแล้วคนมากก็จำเป็น
<laughs> แม่นเนาะตาเนาะ
ที่เล่าให้ฟังบัดผมฝัน
ครับผม
ผู้หญิงผู้ใหญ่ลำดับ มายืนอยู่ข้าง
โอ้ผู้หญิงผู้ใหญ่ผมกุ้มดำมันบ่ตา
ครับ มาบอกผม
แต่งแต่งตัวชุดดำๆหรือชุดใจสมัยเก่า
ธรรมดานี่ละ
ธรรมดาเฮาติ
นุ่งสิ้น
โอ้นุ่งผ้าถุงเนาะ
เออมานี่ซื้อรถเด้อห้าเจ็ดแปดมานะ
ครับผม
นี่ผมตื่นขึ้นเอากู้ฝันตัวนี้ว่าท่านเดียว
โอ โอ้บัดนี้มาบอกเป็นตัวเลขเลยบ่
มาบอกสิล่ะจังว่าผมกาดอยากมันถึงถือบ่ถึงเนาะ
ครับห้า
<laughs>
เจ็ดแปดเนาะตาเนาะ
แล้วผมไปหาซื้อน่ะบ่ซื้อรถ <laughs> ท่านผมบ่ตัดสินใจหาซื้อรถ
โอ้เป็นเลขที่สวยงามมากท่านผู้ชม คนที่แกล้งบ่ตาที่ฝันหรือจังได
ว้าย สิไปหาหกทุ่ม
โอ้สิมาเอากลุ่มนี่
เออผมฝันแล้วผม เมียขึ้นปวดเหี่ยวแต่เด้
ครับผม
กูฝันตัวว่าซั่นเดียวบอกผมว่ารถยางลุยๆไปรถมือ
ครับ อืม มาบอก อยากได้เงินซื้อรถที่ห้าเจ็ดแปดบ่ติตา
มานี่พี่ออกหาเจ็ดแปดได้ตู้ว่าซั่น
โอ้มันสิออกห้าเจ็ดแปดเด้อบัดนี้ว่าติ
มันมันวางซั่น
ครับผมโอ้บาด
ผมก็เลยว่าเรื่องมันเป็นน้ำผมไปอ้อนวอนผมไป อ่า เฮ็ดเวียกซอยพญาสงอยู่หันภูมิมัน ผมอ้อนวอนไปหลายคน
ครับผม
สิได้โตนว่าซั่นว่า
โอ้เพิ่นสิเรียกตวนบ่เหรอติ
ยามเมื่อคืนผมก็มานอนโอ้ยแบกไม่แบกอะไร
ครับผมเอาฝันฝันเมื่อคืนนี่บ่ตา
บ่
หรือเมื่อคืนโอ้เอาต่องวดได้หลังจากเลขออกมื้อนึงก็ฝันได้แม่นบ่
แต่ตองวดกันเนาะ ครับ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 
โอ้
แต่ว่าผมเขียนไว้ผมญาติผมหลงเขียนไว้เลย
ย่านย่านลืมเนาะตาเนาะโอ้ดีๆครับผม ครับนี่
โอ้ย มันจังไดกูร้องมึงอีกจังว่าบ่ถือกูเศร้าซื้อบาทว่าซั่นเด้
<laughs>
โอ้ผมสิเบิ่นเด้อ
ครับ เคยถือมา
บอก
เคยถือมาเรื่อยๆมาหลุดมืองวดมื้อหนึงเนาะตาเนาะ
คักจังซี่ มันเคยอยู่ เออมันมาหลุดเด้มัน
อ่า บัดนี้งวดนี้งวดนี้คงจะได้เนาะตาเนาะห้าเจ็ดแปด
หามเลยว่า จังว่าว่านี่แหละสาธุเด้อป่วยว่าซั่นเด้อ
ครับผม
ลูกหลานทุกอย่างแล้วแบกไม่แบกไร แบกมาอยู่ข้าขึ้นรถใส่เพิ่นเนาะถึงจมปากจงคอ
ครับผม อ
เพิ่นืไปขายมาสู้ใส่
ม ครับผม
เว้ยมันอยู่ข้าไปว่าลำน้อยเพิ่นค่างานที่ๆแล้วบ่ค่างานบ่เห็นผลในมือก็ได้ไปเอาให้ค่าเก่าเลยสิ
ครับผมโอ้ไปยกห้า
ครับ
โอ้แสดงว่าโชคดีของ เอาผมแล้วก็ เอฟ
ครับ
เอฟ ซี กันตัวนี้
ครับ
มื้อนี้ที่ได้มาพ่อตา
งานเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็สิพาบุกนี่แถวข้างเฮียนผมสิตัดให้เบิดนี่
อ่า โอ้
มัน
คุณพี่
พาเอาเงินใส่แล้วว่า
พ่อใหญ่สอทอ เพิ่นกับบ่อยู่ไปงานศพติ
สิบ่ไปงานศพเพิ่นบ่เห็นเพิ่น
ไปงานศพกันเนาะ
เห็นเพิ่นแล่นอยู่นี่ลงไปนี่เด้รถเพิ่น
ครับผม
รถนั่นเพิ่น
ก็สิเป็นบ่ายสามโมงกว่าๆไปสี่โมงพุ่นล่ะเนาะเพิ่นก็สิกลับขึ้นมา
ว่าจะพุ่นแล้วฟังเสียงผู้ยามไหนก็ยามนั้นละจูด เพื่อจะไป
<laughs> ก็สิกลับมา
กินข้าวกินน้ำได้บาดนี่
ครับผมกินข้าวกินน้ำอีกติ
โอ้ย
สนทนาสนทนาภาษา
ก็ สี่โมงก็ฮอด
ครับอีก
ถึงมื้อแล้ว
สี่โมงห้าโมงแล้วแต่เนาะแปลคำพุ่นเนาะ
สี่โมงบ่ถึงหาหรอก
โอ้
ตัวเจ้าไปชุ่มกัน
ตาฝันดีตัวสันงวดนี่เนาะ
มากันเนี่ยจะว่าไปว่านหาซื้ออยู่
โอ้ฝันว่าเป็นผู้หญิงผู้ดำๆสูงสูงก็ตายอีกมายืนเทรินนั่นบ่
ก็ผู้สูงนี่ หัวก็สูงอ่ะเนาะผู้
ครับผม
ใหญ่
ผมผมยาวว่าตาหรือหรือหรือเก้าผม
บ่อ้วน ผมยาว
ครับผมยาว
จงลงข้างหลังรถผม
โอ้
บาดนี้เราบอกเรา ไปผมว่ามัน กูฝันตัวนี่ว่าสันเนี่ย
ครับผม
เป็นบ้าบอกว่าสัน
อืม
เอา มัน มาอีดีบ่ว่าสันเนี่ย ตื่นขึ้นไปหาที่กันนะซื้อของมือมันออกมัน ถือเรียกหลังมันบ่ซื้อบ่ได้นะว่าสันเนี่ย
อืม
ไปว่ามันยังว่าถือเรียกหลังอยู่ ว่าเขาบ่ได้ตาเพราะว่า
เลขแม่น้ำหนึ่ง
นัตดี
โอ้มัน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 ท่งกับเลขแม่มหนึ่ง
มัน
ตรงเลขแม่น้ำ
เขาดีเห็นบ่
มันตรงเขาไปเขาบ้าน
หนึ่ง
โอ้ตรงกันเนี่ยบ่
เออมันตรงก็เรียกแม่นึงมาทำเขาบ้าน เรียกตัวนี้ งวดนี้
วันนี้เลขกันเลขเพิ่นบวงสรวงเจ้าแม่ตะเคียนน่ะ ก็ได้เจ็ดแปด
ก็ได้เจ็ดแปดคือกัน
ได้เจ็ดแปดแล้ว
บวงสรวงแม่ตะเคียนใส่ฮะ
นครปฐม
อยู่นครปฐมติ มองไงอ่ะมองปูเต้านี่บ่
บ่
โอ้ปูเต้าปลาจีนเนาะ
เต้าปลากิน
ครับผมโอ้ปูเต้าวันโทรมาจริงหมดนี่
บ่มิดมันย่านพอเสียหลายที่มันบ่ถือมันบ่ไปกับมัน
ครับว่าสิมาเอาแนวทางเลขปูเต้าหน่อย
บ่ได้เด้ บ่โทษอะไรงวดนี้
ครับผม
แต่เก่ามันก็ใกล้มือเหมือนทิศมันหยุดเมื่อวานนั่นเนาะหยุดงานมันสิโทรมาพอโลด
ครับผมหยุดงาน โอ
ถาม้เลย
สิโทรมาได้เนาะตาเนาะ
ครับ อันนี้มันสิบ่ได้ตัว มันก็จังมิดนี่ ก็คือเท่านั้นละ
ครับผม
<laughs> คันบ่บอกกันดีว่า
ครับนี่ครับผม
โอ้ยอืม
ฝันตองวด
บ่ได้ อืม
นะตองวดวันมาผีผู้หญิง มาบอกตัวดำบักตัวดำใหญ่สูงผมยาว อ่าห้าเจ็ดแปด ว่างได้ก็ตายจากได้จากได้ซื้อเอารถตัวนี้วะติ
เออมันมันวันนี้มันจะออกหาเจ็ดแปดเด้อว่าเท่านี้บ่เท่านี้
โอ้
บ่บ่หยังไปอีก
โอ้มางวันนี้มันสิออก ห้าเจ็ดแปดติงวดที่มานี่วันที่สิบหกนี่ปะตา
งวดที่มานี่มันสิออก มันว่าสันตัว
ครับผม นี่ครับท่านผู้ชม โอ
อืม้
เป็นนิมิตฝันที่ดี อ่านะครับท่านผู้ชมก็ให้พิจารณาวิเคราะห์เอานะครับผม อ่านี่ ห้าเจ็ดแปดนะครับผมท่านผู้ชม ห้าเจ็ดแปด นะ เป็นเลขที่เด่นง่ายๆนะฮะตัดเล่นหกประตู อ่าครับผม เลขมีหางเดียวมาตายมีหางเดียวเท่านี้
ครับอยู่ซั่น มันบอกตัวนี้เด้ผมก็ตื่นขึ้นมาผมก็มาเขียนไปโลดเด้
อืม ครับผมย่านลืมเนาะตาเนาะ
ลืมมันหล่นเนาะ
ขั้นขั้นเกิดเริ่มไปมันแม่นอีหลีท่านเอง
ห่วยหาแม่นี่โอ้ย
ครับผมเจ็บท้อง <laughs>
ห้องเลยเนี่ย เขียนไว้เอาถือบ่ถือกูก็ร้องลำบากที่บัดเนี่ย
เจ็บ ครับผม
เฮ้ย วันไปหาซ้ำนี่ตัวมาวัน
โอ้เมื่อวานนี่ติ
บ่ได้ บาทนี้มันลดได้หน่อย
ครับผม
ได้อยู่เบิดหลายมันสิได้หน่อยตัวกติสมมติว่าถือ ห้าตัวเขาก็สิให้ครึ่งหนึ่งมันบ่
โอ้ครับสิใจครึ่งหนึ่ง
เออ เลข ร้อยคูณร้อยคันถือร้อยคูณร้อยมันได้เท่าไหร่ แล้วเขาจะจ่ายครึ่งหนึ่งตัวนี้
ครับผม
ผมก็เลยเอาซื้อมาซื้อๆหรอกเอาครึ่งกูเอาดีกว่ากูบ่ได้ว่าซั่นแหล้ว
ครับครับ
นำเบิดหกร้อยวัน ผมซื้อมา
ฝันว่าฝันผีบอกงวดนี้ติ งวดนี้
ผีบอกเลย
ครับผม
หรือมันสิโศกใส่ปีใหม่ว่าซั่นแหล้ว
ครับผมบ่แน่ที่เราตาเนาะ แต่ปีใหม่คักๆผมว่า
ผมขอผมขอเขาเลย โอ้ยทั้งจมปากจมคอทั้งแบกไม่ขึ้นรถว่า แล้วมาแรงเมานอนพอหกทุ่มเลยเมีย
ครับผม
โอ้กูฝันจังยืนเฮี้ยงข้างเตียงนอนผมเนาะ
โอ้ยืนอยู่ยังข้างตาเตียงได้บ่ผู้หญิงคนนั้น
ครับ ผม ผมนอนอยู่ เมื่อยืนเฮี้ยงข้างว่าหน้าก็หาผม
ครับผม
หาเจ็ดแปดเรื่องวันนี้เด้อว่าซั่น
ครับผม
บอกแล้วไปรถเว้ย
โอ้ว่าเราย่างไปเลยอะไรเด้
บอกเราบอกก็คือไปอะไร เลย
บ่หันหลังเลยคันหันหลังคือเป็นตกกลับเนาะ <laughs> ได้ว่าตรงๆเลยครับผม
บ่หันเลยบ่หัน บ่
ครับโอ้ขอบคุณตาครับผมขอบคุณตาที่ให้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม
แต่จังว่าผม บ่คิดว่าโสได้โสเสียมางวดนี้ผมเป็นน้ำแล้วผมบ่
ครับผม
เอาว่าจังเนี้ย
ครับซึ่งเรียกข้างปากกินบุรีข้างอาจารย์เตาคนบ่ได้ติดต่อมาเนาะวันนี้เนาะ
มันบ่ได้มาก บ่ได้มาก กันได้บอกแล้วลูกชายโทร
ครับผม คือหรือหรืออาจจะเป็นมื้อจ้อๆพุ่นคือตาฮะ
งวดว่า
วันที่สิบห้าพุ่นบ่ฮะ
บ่ถ้ามันต้องบอกล่วงหน้าสามมื้อสี่มื้อรถลูก
โอ้โอ้ถ้าถ้าบอกบอกแล้วมันว่า
ครับถ้าไปพุ่นแล้วมาบอก
โอ้ถ้าถ้าฮอดระยะพุ่นบ่บอกแล้ว
มันมันไปซื้อได้ไว้มันบอกสั่งจบเด็ก
ครับผม
ตาตัวนั้น มันเอาเอาจะจ้อเอาโดนมือจักหน่อย
ครับผมเอาต้องก่อนเนิ่นๆจักหน่อยหาหาซื้อได้เนาะ
เออสี่ห้ามือมันบอก
เอาครับผม ถ้าไปเอาจ้อๆก็
ถ้าจะจ้อนี่คือเบิด
เต็มอาจซื้อบ่ได้อีก
มันบ่ได้คือเขา
ครับผม โอ้ครับขอบคุณตามากครับผม
ครับครับครับ
ครับครับ
เราตัวเนาะตู้เยี่ยมก็บ่อยู่
นี่ครับท่านผู้ชม ถึงตาเพิ่นกะ ตาสปอร์ตเพิ่นก็ฝันเป็นที่จะเรียบร้อยแล้วผม งวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันสิบสี่ อ่า ซึ่งฝันว่าผีผู้หญิงมาบอกนะครับผม มาบอกว่า งวดที่มานี่ออกตัวนี้ออกห้าเจ็ดแปดว่าซั่นห้าเจ็ดแปดนะครับท่านผู้ชม เป็นเลขหางเดียวเม็ดเดียวครับผม ห้าเจ็ดแปดนะ นี่ครับ มื้อนี้ทั้งช่องกันได้มากับบัตรสวนพระรวยครับผมอ่าเก้าแปดพระรวยมาบัตรสวนครับพระรวยก็มาครับผม มาทุกสองช่องนะฮะ ห้าเจ็ดแปดนะท่านผู้ชมให้ไปพิจารณาพิเคราะห์กันนะครับผมถึงทางช่องก็ได้มาเป็นสะพานบุญและเป็นแนวทางให้เท่านั้นครับผม มาเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมกัน นะครับผม ครับถ้าคลิปนี้ท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เก้าแปดพระรวยครับผม อ่าเก้าแปดพระรวยก็ขอให้ อ่าท่านผู้ชมจงโชคดีกันในงวดที่สิบหกนี้และก็ว่าชวนพระรวยขอขอบคุณขอบคุณท่านที่ อ่ามากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม